สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตรลดา ศรีมาชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษระดับปฐมวัย โรงเรียนชุมชนวัดบางขัน อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นวัตกรรมที่ส่งเข้าประกวดนะคะ เครื่องเล่นสนาม ขวดพลาสติกปันสู่ปัน กรอบแนวคิด กรอบแนวคิดได้จากสองอย่างก็คือมาตรฐานของสมศและมาตรฐานของสถานศึกษา มาตรฐานสมศข้อสอง ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมศได้เข้าประเมินในรอบที่สี่ ระดับปฐมวัย สิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขก็คือ ปัญหาเรื่องสนามเด็กเล่นไม่ได้มาตรฐาน จึงต้องปรับปรุงพัฒนาเครื่องเล่นสนามใหม่ ประกอบกับมาตรฐานสถานศึกษาในข้อที่เจ็ด การรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนก็คือปัญหาการจัดการขยะพลาสติก จึงนำขยะพลาสติกไปใช้ซ้ำเพื่อลดขยะ แล้วก็เป็นวัสดุเป็นขวดพลาสติกก็คือนำวัสดุจากถุงพลาสติกที่ย่อยสลายยากในเวลาที่แบบ สี่ร้อย ปีถึง ห้าร้อย ปี หรือไม่ก็อาจจะไม่ย่อยสลายเลยก็ว่าได้นำขวดพลาสติกนั้นมาอัด เอาถุงพลาสติกอัดเข้าขวดเรียกว่าเป็นขวดพลาสติก ออกแบบนวัตกรรมเป็นเครื่องเล่นสนามขวดพลาสติกปันสู่ปัน ปันสู่ปันก็คือปันที่สะกดด้วยนอหนูและสะกดด้วยยอหญิงและก็ยอหญิงกาลัน ปันตัวแรกก็คือปันเวลา ปันแรงกาย ปันความคิด ตลอดจนงบประมาณ ทำให้เกิดจิต จิตสาธารณะขึ้นกับเด็กที่ทำโครงการนี้ ส่วนปันอีกด้านหนึ่ง ปันที่สะกดด้วยยอหญิง ก็คือปัญญา เกิดทักษะกระบวนการคิด ทักษะการใฝ่รู้ใฝ่เรียน จิตสำนึกการจัดการขยะ การมีวินัย และการอยู่อย่างพอเพียง ก็สะท้อนไปถึงทัศนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนชุมชนวัดบางขัน ซึ่งเน้นผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำวิชาการสืบสานมรดกไทย ก้าวไกลเทคโนโลยี สุขภาพดีทั่วหน้าพัฒนาสังคม เครื่องเล่นสนามที่พัฒนาเด็ก มีเครื่องเล่นสามารถพลิกแพลงการเล่นได้หลากหลาย พื้นที่การเล่นน่าสนใจ เด็กรู้สึกมีส่วนร่วม มีร่มเงาจากต้นไม้หรืออาคาร มีกลุ่มเพื่อนเล่นด้วยปลอดภัย จุดประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อออกแบบพัฒนาเครื่องเล่นสนาม เพื่อจัดการปัญหาขยะพลาสติก เพื่อพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คือทักษะการคิด ทักษะการใฝ่รู้ใฝ่เรียน จิตสำนึกการจัดการขยะ การมีวินัย การอยู่อย่างพอเพียง จิตสาธารณะ เป้าหมายเชิงปริมาณ มีเครื่องเล่นสนามที่ใช้วัสดุเป็นขวดพลาสติกจำนวนหนึ่งชุด ร้อยละเจ็ดสิบของนักเรียนอนุบาลเข้าร่วมกิจกรรม นักเรียนระดับชั้นอื่น เข้าร่วมกิจกรรมทุกวัน ปริมาณขยะพลาสติกลดลงครึ่งหนึ่ง เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนอนุบาลมีพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา นักเรียนอนุบาลมีพัฒนาการตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คือทักษะกระบวนการคิด ทักษะการใฝ่รู้ใฝ่เรียน จิตสำนึกการจัดการขยะ การมีวินัย การอยู่อย่างพอเพียง จิตสาธารณะ ได้ใช้วงจรบริหารสี่ขั้นตอน พี ดี ซี เอ ในการทำงาน P คือการวางแผน วิเคราะห์ ออกแบบ แล้วก็ D กระทำคือพัฒนา แล้ว C ตรวจสอบในการนำไปใช้ แล้วก็มีการวัดผลประเมินผล ปรับปรุงพัฒนา และจะเกิดการแก้ไขว่าเราทำงานได้ดีแค่ไหน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การเผยแพร่และขยายผลออกไป ผลงานที่ภาคภูมิใจ เครื่องเล่นสนามขวดพลาสติก เด็กอนุบาลเล่นเครื่องเล่นสนามขวดพลาสติก เด็กระดับชั้นอื่นเล่นเครื่องเล่นสนาม เด็กโตช่วยเหลือเด็กอนุบาลอัดขวดพลาสติกใส่ขวด เด็กเล่นเครื่องเล่นเป็นบทบาทสมมุติ การเล่นซ่อนหา ผู้ปกครองให้ความร่วมมือทำกิจกรรมร่วมกันทั้งบ้าน ลดขยะพลาสติกที่ย่อยสลายยากและนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยถุงพลาสติกที่อยู่บ้านเรามันก็จะมีเยอะใช่ไหมคะ เราก็จะนำมาล้างให้สะอาดแล้วก็ตากให้แห้ง แล้วอัดใส่ขวดก็จะลดพื้นที่ในการเก็บขยะได้มากทีเดียวค่ะ เด็กอนุบาลกำลังทำขวดพลาสติกโดยใช้นิ้วมืออัดถุงพลาสติกใส่ขวดทำให้พัฒนากล้ามเนื้อมือแข็งแรง แล้วก็การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาของเด็ก คือปากขวดมันจะเล็กนิดเดียวเด็กก็จะสามารถเอาถุงพลาสติกยัดเข้าไปในขวด แล้วการแก้ปัญหาของเด็กก็จะเกิดขึ้น บางทีถุงพลาสติกก็จะมีชิ้นใหญ่ เด็กก็ไม่สามารถที่จะเอาใส่ในขวดได้ เด็กก็จะแก้ปัญหาว่าเราจะทำยังไงถึงจะอัดเข้าไปได้ เด็กก็จะไปใช้กรรไกรแล้วก็ตัดถุงพลาสติกอัดเข้าไป แล้วเวลาเด็กอัดเข้าไปเด็กก็คิดว่ามันเต็มแล้ว พอเด็กเอามือกดลงไปหรือไม้กระทุ้งลงไป ขวดถุงพลาสติกก็จะยุบลงไป เด็กก็จะเกิดปัญหาว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้เราทำเต็มอยู่ แล้วทำไมเวลาเอาไม้กระทุ้งลงไปอัดเข้าไป ทำไมมันเหลือนิดเดียว เด็กก็เกิดความสงสัย ทำให้เกิดทักษะในการคิด ขวดพลาสติกมีสีสันสวยงาม นำไปเล่นแทนบล็อกได้ ขวดพลาสติกที่เรานำถุงพลาสติกมาอัดเข้าไป เกิดสีสันสวยงาม เพราะว่าถุงพลาสติกมีสีสันหลายอย่าง ถ้าเราอยากให้สวยเราก็สามารถที่จะสลับสีได้ เราอยากให้เป็นสีเดียวเราก็เอาถุงพลาสติกสีเดียวอัดเข้าไป เช่นเราอยากได้ขวดสีแดง เราก็อัดถุงพลาสติกสีแดงลงไปอย่างเดียวก็ได้ หรือไม่เราอยากให้สีสันสวยงามหลายอย่าง เราก็ใช้ถุงพลาสติกหลายๆสีเข้าไปได้ ทำให้เกิดความสวยงาม เด็กๆเล่นบทบาทสมมติกับขวดพลาสติก โดยเล่นเป็นการเล่นบทบาทสมมติ เช่น เปิดร้านค้าขายของ ขายแทนขวดน้ำส้ม ขวดผลไม้ หรือของใช้ต่างๆ ปัจจัยความสำเร็จ หัวหน้าโครงการ ผู้บริหาร บุคลากรในโรงเรียน และวัฒนพิมพ์แดง ผู้ปกครอง ที่ปรึกษา บทเรียนที่ได้รับ แนวการพัฒนาผู้เรียนเพื่อสร้างจิตสำนึก แปด ขั้นตอน หนึ่ง การสร้างการรับรู้ สอง การชี้ให้เห็นคุณค่า เห็นเป้าหมายที่เป็นประโยชน์ที่ต้องตระหนัก สาม การกระตุ้นให้เกิดความคิดใคร่ครวญแยกแยะได้ สี่ การโน้มน้าวใจให้เกิดการยอมรับ ห้า การชักนำให้นำไปปฏิบัติ หก การเชิญชวนให้นำไปเผยแพร่ เจ็ด การตอกย้ำให้มีการต่อเนื่องในความคิดและการปฏิบัติ แปด การเสริมสร้างให้จิตสำนึกมั่นคงแข็งแรง การขยายผลต่อยอด การประยุกต์ใช้พื้นที่และเครื่องเล่นสนาม การขยายผลต่อยอด การนำเศษวัสดุมาสร้างสรรค์ เด็กๆก็จะนำกล่องกระดาษมาทำรถ ถัง เอามาตัดแล้วก็ทำกระถางปลูกต้นไม้ การขยายผลต่อยอด การต่อยอดกระบวนการคิด เด็กสามารถนำขวดพลาสติกมาสร้างสรรค์เป็นบล็อก แล้วก็คิดสร้างสรรค์งานประดิษฐ์อื่นได้ โครงการปั้นปั๊ม โดยการปั้นดินน้ำมันเป็นวัสดุต่างๆ ใช้ดินเหนียวเป็นพื้นหนา แล้วนำสิ่งต่างๆที่ต้องการมากดลง ตากให้แห้ง ก็จะได้พิมพ์หล่อของสิ่งนั้น การนำเสนอเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมไทยและวันดินโลก โดยการนำกล่องกระดาษมาปลูกต้นอ่อนของทานตะวัน นำถังพลาสติกมาตัดทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ แล้วก็เจาะรูข้างล่าง โดยมีเด็กของชั้นประถมมาช่วยเจาะให้ เครื่องเล่นสนามขวดพลาสติกปันสู่ปัน ตอบปัญหาเครื่องเล่นสนามไม่ปลอดภัยตามคำแนะนำของสมศ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องขยะย่อยสลายยาก โดยการนำขวดแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกอัดเข้าไปในขวดจนแน่นจนคล้ายอิฐ ใช้แทนอิฐได้ ทำให้เครื่องเล่นสนามของเราแข็งแรง และลดขยะพลาสติกที่ย่อยสลายยากได้ ทำให้เด็กมีคุณธรรม ช่วยเหลือแบ่งปันกัน และมีปัญญา มีทักษะในการคิด ขอจบการนำเสนอผลงานแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ